เราจะมาขจัดคราบสีตกนะคะ สีตกในตัวนะคะ แขนเสื้อมันเป็นสีขาวนะคะ ลูกค้าสีดำตกใส่เลยกลายเป็นสีแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราจะใช้คู่เก่งนะคะ น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ แช่ซักขจัดคราบสีตกคราบสกปรกฝังลึกคราบสกปรกต่างๆนะคะ คราบสีหมองๆได้หมดเลยนะคะ นี้เราจะใช้ส่วนผสมนะคะหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ลูกค้าใช้มาเลต้องระวังนะคะ เพราะว่าเป็นปักอย่างนี้นะคะ ปักบางตัวสีตรงนี้อาจจะเปลี่ยนไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่แน่ใจให้ใส่น้อยๆก่อนแล้วเราค่อยๆเพิ่มทีหลังถ้าไม่ออกนะคะ มาเล หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ แล้วก็แค่น้ำแค่พอท่วมผ้าพอนะคะ แล้วเราก็จะแช่ทิ้งไว้นะคะ อันนี้เราจับอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าสีมันตกใส่เฉพาะแขนใช่ไหมคะ เราก็จับอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าสีที่ตกใส่เนี่ยจะหลุดออกไหมแล้วผ้าจะกลับมาเป็นสีขาวไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันอีกรอบค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่แช่ซักขจัดคราบสีดำตกใส่ที่แขนเสื้อนะคะ สีตกใส่ในตัวเองนะคะ หลุดออกไปแล้วนะคะ ลูกค้า กลับมาขาวขึ้นเหมือนเดิมแล้วนะคะ ที่ปักก็ไม่หลุดด้วยนะคะ ใส่มาเลน้อยๆก่อนค่อยๆเพิ่มนะคะ ถ้าไม่ออกนะคะ ค่อยๆเพิ่มมาเลได้นะคะ นี่คือวิธีการสาธิตที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ